dragonballkakumei ในตอนที่ 20 โคตรเดือดโกฮังปะทะกับจีเรนเพื่อต้องการก้าวข้ามการเป็นนักรบที่สุดยอดของจักรวาลให้ได้สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับ dragonballkakumei ทั้งหลายเลยสำหรับคลิปนี้เป็น dragonballkakumei ในตอนที่ 20 นะครับการต่อสู้ที่ดูเดือดของจูเรนที่ปะทะกับโกฮังและย้ำเตือนว่าอันนี้คือ fan-made ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับจักรวาลหลักใดๆทั้งสิ้นเลยรับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้นและหากคุณยังไม่ได้รับชมตั้งแต่ตอนที่ 1 จนถึงตอนปัจจุบันเลื่อนไปใต้คลิปได้เลยนะครับผมแปะ playlist ไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วและไปรับชมความสนุกความบันเทิงและกันของตอนนี้ dragonballkakumei ในตอนที่ 20 นะครับหลังจากที่โกฮังนั้นได้ส่งสารท้ารบในการต่อสู้กับจิเรนนะครับโดยเขานั้นมีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าเขาต้องการมองหาขีดจำกัดของตนเองในสิ่งเดียวที่เขานั้นจะต้องทำให้ได้ในตอนนี้คือเขาจะต้องต่อสู้ครั้งนี้ให้ได้และเขาจะต้องทุ่มสุดตัวเพื่อวัดความสามารถของตนเองว่าจะไปได้ในระดับไหนกันซึ่งจิเรนนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรที่จะต่อสู้ส่วนท็อปโปที่เป็นเทพทำลายล้างในตอนนี้จึงสั่งให้เทวดานั้นนะครับใช้ความสามารถในการกั้น barrier ทำให้นะครับดาวเคราะห์ที่อยู่ในตอนนี้ไม่ระเบิดจากการต่อสู้ที่รุนแรงของทั้งสองคนการต่อสู้ของทั้งสองคนได้กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับจิเรนนั้นสั่งให้โกฮังรีบเข้ามาในการต่อสู้กับเขาโกฮังไม่รอช้านะครับรีบพุ่งไปด้วยความเร็วสูงง้างหมัดซ้ายของตัวเองขึ้นมาและต่อยเข้าใส่จิเรนแบบเต็มแรงแต่ปรากฏว่าหมัดนั้นไม่โดนจิเรนนะครับจิเรนนั้นสามารถหลบได้โกฮังถึงกับสะบัดขึ้นมาเลยบ้าเอ้ยพลาดได้ยังไงถ้าแบบนั้นก็เอานี่ไปกินซะ Galactic Donut แต่ Galactic Donut นะครับของโกฮังนั้นยังไม่ทันได้ไปถึงจิเรนเลยจิเรนนั้นช่วงชิงจังหวะนะครับที่โกฮังกำลังปล่อยพลังพุ่งมาด้วยความเร็วสูงซัดเข้าไปที่หน้าของโกฮังอย่างเต็มแรงและจับโกฮังนั้นเหวี่ยงไปไกลนะครับซึ่งความรุนแรงของการโจมตีของจิเรนนั้นทำให้โกฮังตัวนั้นกระเด้งกระดอนเป็นลูกข่างอยู่ใน barrier นั้นก็คือโกฮังในตอนนี้สภาพแย่มากๆถูกจิเรนนั้นจัดการและจิเรนทุบโกฮังลงไปที่พื้นจนทำให้พื้นแตกจนถึงชั้นลาวาเล่นเอาโกฮังนั้นถึงกับกระอักเลยนะฮะกับความรุนแรงการโจมตีของจิเรนที่มันรุนแรงมากๆโกฮังนั้นเจ็บปวดไปถึงข้างในดูเหมือนว่าในตอนนี้นะครับข้างในร่างกายของเขานั้นจะบอบช้ำมากๆจากการโจมตีเพียงแค่ไม่กี่ครั้งของจิเรนจิเรนนั้นรีบเดินมาหาโกฮังจับไปที่หัวของโกฮังและชูขึ้นมาโดยโกฮังที่กำลังเผชิญหน้ากับจิเรนนั้นได้แต่คิดในใจน่าเหลือเชื่อมากทำไมฉันไม่สามารถขยับร่างกายได้เลยเมื่อสิ้นความคิดนั้นโกฮังนะครับถูกจิเรนต่อยเข้าไปที่ท้องอย่างเต็มแรงและซัดเข้าไปที่หน้าอีกทีหนึ่งนะครับและต่อด้วยถีบขาคู่เข้าไปนะครับที่ท้องของโกฮังโกฮังนั้นกระเด็นไปไกลจากการโจมตีที่รุนแรงของจิเรนแต่โกฮังนั้นไม่ยอมแพ้เขานั้นได้พูดขึ้นมาไม่ฉันจะไม่แพ้แบบนี้โกฮังนะครับค่อยๆพยุงร่างกายตัวเองขึ้นมาเพื่อยืนหยัดที่จะต่อสู้กับจิเรนต่อทอปโปที่เห็นแบบนั้นรู้ได้ทันทีเลยว่าในตอนนี้โกฮังนั้นกำลังฟื้นพลังตัวเองขึ้นมาพลังของเขานั้นกำลังถูกปลุกขึ้นมาหลังจากนั้นโกฮังรีบพุ่งไปด้วยความเร็วสูงนะครับต่อยอัปเปอร์คัตใส่ทางด้านของจิเรนแต่จิเรนนั้นโชว์ความเก่านะครับใช้ความเร็วของตนเองนั้นแทรกหมัดเข้าไปเพื่อจะต่อยที่หน้าของโกฮังก่อนร่างของโกฮังกระเด็นไปแต่โกฮังนั้นก็พยายามยืนหยัดตัวเองไว้และสวนกลับด้วยพลังคลื่นเต่า พลังคลื่นเต่าสถานฟ้า โกฮังนะครับปล่อยคลื่นเต่าซัดเข้าใส่จิเรนอย่างเต็มแรงแต่จิเรนนั้นก็ยังโชว์ความเหนือเหมือนเดิมเขานั้นพุ่งไปด้วยความเร็วสูงนะครับซัดเข้าไปที่หน้าของโกฮังจึงทำให้พลังคลื่นเต่านั้นก็ยังไม่โดนนะครับทางด้านของจิเรนโกฮังที่ล้มลงไปนอนกองกับพื้นนะครับพยายามยืนหยัดขึ้นมาเพื่อจะต่อสู้ใหม่จิเรนที่เห็นแบบนั้นเขานึกถึงอดีตของเขาในสมัยเด็กๆที่ไม่มีวันที่จะยอมแพ้มันตรงกับแววตาของโกฮังในตอนนี้ทางด้านของจิเรนก่อนหน้านี้นะครับก็ถูกอาจารย์ของตนเองนั้นซัดลงไปแล้วลงไปอีกนะครับแต่ก็พยายามยืนหยัดที่จะต่อสู้แล้วก็เป็นภาพย้อนอดีตกลับไปนะครับในสมัยที่จิเรนนั้นยังเป็นเด็กที่กำลังฝึกฝนกับอาจารย์ของตนเองโดยจิเรนนั้นนะครับได้ลุกขึ้นมาเพื่อจะต่อสู้กับอาจารย์ผมไม่มีวันยอมแพ้ส่วนอาจารย์นั้นได้ตอบกลับไปการต่อสู้เพื่อให้แข็งแกร่งขึ้นนั้นมันไม่เพียงพอหรอกเจ้าลูกศิษย์เอ๋ยเจ้าจงยึดมั่นในทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อชนะคู่ต่อสู้ให้ได้ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็ตามทีทางด้านของจิเรนนั้นจึงตอบโต้กลับไปอาจารย์กำลังพูดเรื่องอะไรอยู่ไม่มีอะไรจะเสียอีกแล้วครอบครัวของผมเหลืออยู่เพียงแค่คุณเท่านั้นท่านอาจารย์และเขานั้นก็พุ่งไปนะครับเพื่อจะต่อยใส่อาจารย์แต่อาจารย์ก็เตะกลับมาในทันทีพร้อมกับตวาดกลับนะครับและดุด่าใส่จิเรนเจ้าโง่เอ้ยทำไมคิดตื้นเขินขนาดนั้นในวันที่แกไม่มีอะไรเลยวันที่แกนั้นไม่ต้องสู้เพื่อใครแกนั้นไม่ควรจะต้องรอจนกว่าคนที่รักของแกจะต้องเสียชีวิตไปหรือตกอยู่ในอันตรายจึงจะต่อสู้แกนั้นจะต้องต่อสู้เข้มแข็งเมื่อถึงเวลาเท่านั้นแกจะต้องต่อสู้ทุกครั้งที่มันควรจะต่อสู้ไม่ใช่นึกถึงเวลาที่จะต้องสูญเสียใครไปเหตุการณ์ตัดมาที่ปัจจุบันนะครับจิเรนนึกถึงคำพูดของอาจารย์ตนเองเลยถามในตัวของโกฮังโกฮังทำไมนายถึงลุกที่สู้ต่อทุกครั้งไปโกฮังจึงตวาดกลับไปในทันทีเพราะผมน่ะยังพร้อมจะต่อสู้ต่อยังไงล่ะจิเรนได้ยินคำตอบนั้นนะครับถึงกับโมโหและเขานั้นได้ชาร์จพลังตัวเองขึ้นมาเพื่อจะต่อสู้เต็มกำลังใส่โกฮังส่วนโกฮังนั้นนะครับก็พยายามชาร์จพลังของตนเองและจะยิงพลังใส่นะครับทางด้านของจิเรนแต่จิเรนนั้นชิงตัดหน้าในการโจมตีเข้าใส่โกฮังก่อนโกฮังนั้นลงไปนอนกองกับพื้นจิเรนใช้ความเร็วของตนเองนะครับพุ่งไปใกล้โกฮังและซัดโกฮังลงไปนอนกองกับพื้นอีกทีหนึ่งโดยในตอนนี้ร่างกายของโกฮังนั้นแหลกละเอียดไปหมดแล้วนะครับเขาระบมสุดๆเลยกับการโจมตีของจิเรนและจิเรนนั้นได้ใช้พลังของตนเองนะครับในการยึดโกฮังเอาไว้และใช้นะครับถ้าไม่ตายนะครับจึงทำให้โกฮังในตอนนี้ถูกจิเรนโจมตีเข้าไปอย่างเต็มแรงและจิเรนนั้นได้พูดกับโกฮังนี่เจ้าโกฮังจงตื่นขึ้นซะจงลุกขึ้นมาในการต่อสู้และเขานั้นนะครับก็เตะเข้าไปที่หลังของโกฮังแบบเต็มแรงอีกครั้งแล้วก็พูดกับโกฮังด้วยน้ำเสียงที่เย็นชานี่โกฮังฟังฉันไว้นะในวันที่นายจะต้องต่อสู้กับเทพทำลายล้างในฐานะศัตรูของนายนายจะต้องเผชิญหน้ากับเขาความตั้งใจที่นายต้องการเป็นเพื่อนของเขานั้นมันจะกลายเป็นศูนย์ในทันทีนายแน่ใจหรือว่าไอ้คำพูดเล็กๆน้อยๆที่นายพูดกับฉันเมื่อตะกี้นี้เนี่ยจะช่วยทำให้นายพัฒนาตนเองขึ้นมาได้แต่ในระหว่างการต่อสู้ระหว่างโกฮังกับจิเรนนั้นได้หยุดลงนะครับเพราะว่าได้มีนะครับเหล่าศัตรูนั้นได้แอบบุกเข้ามาทะลุบาเรียนะครับเพื่อจะจัดการกลุ่มพลายทูเปอร์โกฮังเห็นแบบนั้นถึงกับร้อนรนเราต้องไปช่วยพวกเขานะแต่จิเรนนั้นได้ตอบกลับไป เจ้าจงไว้ใจในเพื่อนร่วมทีมของเจ้าซะ เจ้าไม่สามารถทำอะไรได้หรอกในสภาพที่เป็นอยู่ในตอนนี้ ตัดไปที่ฝั่งของท็อปโปนะครับ ท็อปโปนั้นได้พูดขึ้นมา เอาจริงๆนะ พอรู้อยู่แหละว่าตอนนี้เนี่ยกำลังคิดทำอะไรอยู่ โดยท็อปโปรู้แหละว่าตอนนี้นะครับ พวกของดิสโปนั้นเนี่ยแกล้งทำเป็นว่านะครับสู้ไม่ได้นะครับเพื่อต้องการปลุกเร้าในตัวของโกฮัง โดยจิเรนนั้นนะครับก็ได้พูดกับโกฮัง ฉันขอถามนายหนึ่งคำถามละกันโกฮัง อะไรกันเป็นแรงผลักดันทำให้นายนั้นอยากจะต่อสู้ต่อ โกฮังหลังจากนั้นนะครับก็นึกย้อนกลับไปนะครับถึงบุคคลที่เขานั้นต้องการปกป้อง ไม่ว่าจะเป็นลูกเมียของเขาครอบครัวของเขาใครก็แล้วแต่ล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลที่เขานั้นต้องการปกป้องสุดๆเลย ตัดไปที่ทางด้านของจิเรนนะครับเมื่อเห็นสีหน้าของโกฮังที่เป็นแบบนั้นเขารู้สึกมีความสุขมากๆ และชาร์จพลังของตัวเองนะครับขั้นสุดเพื่อต้องการจัดการโกฮังเล่นเอาทุกคนนั้นถึงกับห้ามจิเรน จิเรนอย่าทำถึงขนาดนั้นเลย จิเรนนั้นนะครับใช้ร่าง full power ของตนเองนะครับเพื่อจะจัดการโกฮัง เพื่อต้องการบททดสอบนี้เขานั้นพุ่งไปต่อยเข้าใส่โกฮังแบบเต็มแรง แต่ปรากฏว่าครั้งนี้โกฮังพัฒนาตนเองขึ้นมาได้จริง ๆ แล้ว เขาสามารถหลบหมัดที่ทรงพลังของจิเรนได้นะครับและเอี้ยวตัวและซัดกลับเข้าใส่นะครับจิเรนอย่างเต็มแรงจิเรนนั้นนะครับก็เอี้ยวหลบได้ด้วยเช่นกัน แต่เขานั้นยิ้มมีความสุขมากๆเลยที่เห็นโกฮังพัฒนาตนเองมาได้ขนาดนี้ แต่ทันใดนั้นเองนะครับโกฮังนะครับที่ใช้พลังแบบขั้นสุดตัวเองแล้ว จึงทำให้เขานั้นหมดพลังในการต่อสู้และล้มลงไปนอนกองกับพื้น แต่จิเรนนั้นก็ชื่นชมในตัวของโกฮังว่าโกฮังนั้นทำได้ดีมากๆ ในฐานะนักสู้ที่พัฒนาตนเองมาได้ขนาดนี้ จากการเพียงแค่ต่อสู้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น แล้วก็เป็นการจบไปนะครับสำหรับ dragonballkakumei ในตอนที่ 20 แบบเดือดๆเลยนะครับกับการฝึกฝนอย่างหนักของโกฮังที่ปะทะกับจิเรนนะครับเขานั้นกำลังพัฒนาตนเองไปเป็นนักรบที่สุดยอดของจักรวาลให้ได้ ทุกคนที่ชอบยังไงเกี่ยวกับตอนนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลย และเหมือนเดิมนะครับหากคุณนั้นยังไม่ได้รับชมตั้งแต่ตอนที่ 1 จนถึงตอนปัจจุบันเลื่อนไปใต้คลิปได้เลยนะครับผมแปะไว้ให้แล้วนะครับ playlist ข้างล่างนะครับในการรับชม และย้ำเตือนว่าอันนี้คือ fan-made ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับจักรวาลหลักใดๆทั้งสิ้นเลย รับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ